สวัสดีครับพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับมาพบกันยามเย็นบรรยากาศยามเย็นเช่นเคยครับก็วันนี้ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับมีล้อมือสองครับอ่าส่วนจะเป็นล้อลายไหนนะครับก่อนที่จะไปติดตามชมนะครับฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนอ่าของช่องก้องล้อซิ่งชลบุรีไปด้วยนะครับถ้ากดกันแล้วก็ตามร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีไปชมเลยครับไป ล้อมือสองที่ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีพูดถึงนะครับวันนี้มีมาจัดโปรโมชั่นสองชุดเลยจ้ะสองชุดเลยไม่ว่าจะเป็นนะครับสายแคะสายเตี้ยหกรูห้ารูนะครับล้อวันนี้ตามเทรนหน่อยครับล้อสีขาวสาวกรีดนะครับนี่สีขาวสาวกรีดนะครับมาดูครับชุดแรกครับล้อเป็น TE สามสิบเจ็ด นะครับตัวนี้ชุดแรกเป็นหกรู ล้อมือสองทำสีใหม่นะครับหกรูหนึ่งร้อยสามสิบเก้าใส่ได้ทุกรุ่นยกเว้นนิสสันรุ่นเดียวนะครับยกเว้นนิสสันรุ่นเดียววันนี้จัดให้คู่ยางใหม่เหมือนเดิมครับโปรโมชั่นดีครับใช้ดีครับยางนี้นะเป็นยาง วาย เว นะครับขอบสิบแปดขนาดยางสองห้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด ครับปียางปียี่สิบเอ็ดนะครับยางใหม่นะครับคุณลูกค้าครับยางใหม่นะตัวนี้สี่เส้นขนาดเท่ากันเลยล้อด้านหน้ากว้างนะครับ เก้าจุดห้า ด้านหลังกว้าง สิบจุดห้า ยางเท่ากัน ทั้งสี่เส้นเลยนะครับสองห้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด ปียี่สิบเอ็ดยี่ห้อ วาย เว โอ้โหแจ่มๆเลยนะครับล้อมือสองทำสีเหมือนใหม่อ่าชุดนี้นะครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับขอเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น สี่พัน บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับคุณลูกค้าซื้อในราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับก็ได้ล้อมือสองสภาพกิ๊บๆเหมือนใหม่เพราะว่าเราทำสีให้ใหม่ครับล้อรับประกันจากทางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับไม่ดุ้งไม่แตกไม่ซ่อมครับเพียงแต่ทำสีใหม่เท่านั้นเองนะครับทั้งสี่ล้อเลยตัวนี้ล้อเป็นล้องานยูต้านะครับอ่าสภาพสวยๆเหมือนใหม่เลยนะครับ อ่าปกตินะครับล้อจะไม่มีสีขาวนะครับมีสีน้ำตาลแล้วก็มีสีบอลครับทางร้านเราก็จัด ทำสีให้ใหม่นะครับช่วงนี้กระแสกำลังมาครับล้อสีขาวสาวกรีดนี่ <laughs> แล้วก็ซื้อในราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทยังไม่พอครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับมีของแถมอีกมากมายเลยนะครับสำหรับใครที่ติดตามอยู่ก็คงจะรู้ดีนะครับว่าซื้อในราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับร้านเราแถมอะไรบ้างนะครับนี่เดี๋ยวมาดูดีกว่าสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะก็จะมีนะครับครอบเบรกให้นะครับหนึ่งคู่คุณลูกค้าเลือกสีได้นะครับของแถมนะครับแล้วก็จะมีปลอกกันสั่นนะครับ แถมให้ทุกรุ่นเลยนะครับที่ต้องใช้ปลอกกันสั่นนะครับอ่าแล้วก็จะมีนะครับครอบดุมให้สี่ล้อเลยถ้าไม่ชอบสีนี้ก็สามารถเลือกสีอื่นๆได้เลยนะจ๊ะแล้วก็มีน็อตสีอีกยี่สิบสี่ตัวเลยนะครับสี่ล้อยี่สิบสี่ตัวแถมให้กันฟรีๆไปเลยแล้วก็สติกเกอร์จากทางร้านของเรานะครับถ้าตจวก็ไม่ต้องน้อยหน้าครับตจวเรามีบริการนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับตจวครับจบในราคานี้นะครับอ่าหรือว่าจะ turn ครับจะ turn ต้องมาที่ร้านเราเท่านั้นครับให้ถ้าจะ turn นะครับต้องมาที่ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีเท่านั้นนะครับผมอ่าถ้าจะ turn วิ่งมาที่ร้านนะครับเรารับบัตรเครดิตด้วยนะครับรับสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับรับมสามสามครับอ่า ก็ชุดนี้พร้อมส่ง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับเดี๋ยวมาดูชุดถัดมาครับ ชุดถัดมาก็เป็น TE สามสิบเจ็ด เหมือนกันนะครับตัวนี้ขอบสิบแปดนะ
ห้ารูร้อยสิบสี่นะครับ ตัวนี้ห้ารูร้อยสิบสี่ครับ
วันนี้จัดคู่ยางนะครับเป็นยางเปอร์เซ็นต์ครับล้อมือสองยางมือสองด้านหน้านะครับขนาดยางนะครับ ขนาดยางด้านหน้าสอง สาม ห้า สี่ ศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับตัวนี้เป็นยางคู่หน้าเป็นออโต้กิฟนะครับคู่หน้านะปียางก็ปีสิบเจ็ดนะครับปีสิบเจ็ดส่วนคู่หลังนะครับขนาดยางนะครับเป็นสอง หก ห้า สาม ห้า อาร์ สิบแปด ครับชุดนี้ยางก็ปีสิบแปดนะคู่หน้าสิบเจ็ด คู่หลังสิบแปดนะครับก็ล้อเก้าครึ่งสิบครึ่งครับขอบสิบแปด ห้ารูร้อยสิบสี่ครับชุดนี้นะครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับเปิดราคาที่นะครับเปิดราคาที่ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เก้าพัน บาทครับเดี๋ยวมาดูของแถมนะครับ เก้าพัน บาทร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีจัดโปรโมชั่นนะครับก็มีครอบดุมนะครับครอบครอบเบรกนะครับก็มีครอบเบรกให้อ่าหนึ่งคู่พร้อมติดตั้ง ปลอกกันสั่นให้นะครับหนึ่ง หนึ่งคู่หน้านะครับแล้วก็มีน็อตสีนะครับน็อตสีให้ยี่สิบตัวนะครับอ่าสำหรับท่านใดที่อยู่ตจวเราก็มีบริการจัดส่งให้ฟรีในราคา เก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับถ้าจะ turn วิ่งมาที่ร้านครับยินดีรับบัตรเครดิตทุกธนาคารนะครับ ก็ชุดนี้สภาพยางเดี๋ยวพาตามมาดูหน่อยว่ามือสองเป็นยังไงเอ่ย ก็ล้อตัวนี้ล้อ turn จากลูกค้าไว้นะครับสภาพสวยเหมือนกันครับเดิมทีเป็นสีน้ำตาลครับอ่า อ่าลูกค้าก็ไปทำสีมาเช่นเดียวกันครับวันนี้ก็เลยจัดโปรในราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับแล้วก็ เก้าพัน บาทครับสองชุดนี้นะสำหรับใครที่เลือกใช้รถยี่ห้อไหนรุ่นไหนอยู่ก็ดูล้อสองตัวนี้ไว้นะครับถ้าสนใจก็ศูนย์ แปด สามนะครับ เจ็ด หก เก้า ห้า สี่ สาม แปดหรือว่า add ไลน์มาคุยกันได้นะครับหัวมุมบนด้านขวานะครับ ก็ห้ารูสำหรับรถตัวเตี้ยนะครับจัดโปรไว้ก็คือ เก้าพัน บาทสำหรับรถตัวเตี้ยแล้วก็ตัวนี้สำหรับรถตัวสูงที่ทำแคะก็ได้นะครับหรือว่ารถ standard เดิมๆพวกอีซูซุมาสด้าฟอร์ดอย่างเงี้ยที่เป็นตัวเตี้ยก็ใส่ได้นะครับเพราะว่าน็อตล้อเขาจะหกรูนะ อ่ะอย่างเช่นห้ารูตัวนี้ก็ จะเป็นมิตซูนะครับตัวเตี้ยแล้วก็วีโก้รีโวตัวเตี้ยจะเป็นห้ารูนะครับหรือว่าสำหรับท่านใดนะครับที่แปลงมาเป็นสายแคะแล้วนะครับก็ใส่อะแดปเตอร์เปลี่ยนจากหกมาเป็นห้าก็สามารถใส่ห้ารูได้เลยนะครับก็พิกัดร้านก็มาง่ายครับ เส้น สุขุมวิทนะครับขาออกชลบุรีนะครับมุ่งหน้ากทมนะครับพิกัดร้านเราครับอยู่ตรงข้ามแขวงการทางชลบุรีครับมาง่ายติดถนนสุขุมวิทนะครับห่างจากหน้าอมตะนครมาประมาณสามกิโลครับร้านเราอยู่ฝั่งขวามือนะครับ ขาออก ชลบุรีมุ่งหน้ากทมครับตรงข้ามแขวงการทางชลบุรีครับจุดสังเกตง่ายๆครับมีเดอะฮักยักษ์เขียวนะครับยืนอยู่หน้าร้านของเราอย่างนี้เลยนะครับมาไม่ถูกครับจับ จี พี เอส Google Map มาได้นะครับพิมพ์นะครับร้านเว้นวรรคก้องล้อซิ่งเว้นวรรคชลบุรีครับมาถูกแน่นอนครับปักหมุดให้แล้วนะครับพิกัดชลบุรีครับจัดจ้านในย่านนี้ครับก็ฝากสองชุดนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีเนี่ยขอลาไปพร้อมกับชุดนี้นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทโคตรแจ่มนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท บอกเลยครับโคตรแจ่ม หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทแล้วก็ชุดห้ารูครับ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เก้าพัน บาทเท่านั้นตีเทิร์นราคาลงอีกนะครับ ก็สำหรับวันนี้ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ